ผมมีรถเข้าใหม่มาแนะนำ Ducati Scrambler Classic ล้อซี่ลวดนะครับ เป็นปี สองพันสิบห้า วิ่งเพียง เจ็ดพันห้าร้อย กิโลเท่านั้น ของแต่งจัดเต็มนะครับ ยางหน้าหลังมิชลินเพิ่งเปลี่ยน ย้ำเพิ่งเปลี่ยนนะครับ สวยมาก สีเหลืองส้มเดิมจากโรงงานเลยหล่อๆสวยๆ เริ่มจากท่อก่อนเลยนะครับ ท่อ Termignoni Carbon นะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันตอนหลัง แฟริ่งข้าง Motoplay อ่ะดูเนื้อยางนิดนึงครับ ยางของมิชลิน ขนเต็มๆ ดอกแน่นๆ เพิ่งเปลี่ยนนะครับ กันล้มหลังของ Motovation กันล้มเครื่อง กันล้มหน้า Motovation เหมือนกัน โอเค ไฟเลี้ยวซ้ายขวาของ Corozo นะครับ อ่า แล้วก็ครอบสเตอร์นะครับ ของแต่ง แล้วก็กันล้ม เอ้ยตีนเป็ดของ อาร์ เอ็น จี มีให้ครบ นี่กันล้มเครื่อง ครบครบจบจบ การ์ดออย อาร์ เอ็น จี นะครับ กันล้มหน้า Motovation มากับปั๊มเบรกใหม่ๆ รัดด้วยยางใหม่ๆนะครับ กริปจัด โอเค แล้วก็ตุ้มใบแฮนด์นะครับ ซ้ายขวาของ Rizoma นะครับ มีมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อย มาดูเลขไมล์กันหน่อย สีโคตรสวย เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า กิโลแท้ๆนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ หา Scrambler ไปใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ ยางหน้าหลังใหม่ๆ เปลี่ยนมาให้ใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ วิ่งน้อยๆแบบนี้ ไม่ควรพลาด เราเปิดไว้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รายละเอียดรถผมแปะไว้ให้ด้านล่าง ครบๆสวยๆแบบนี้จัดไปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ